สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม เมื่อเช้านะครับ เดี๋ยวผมสติ๊กคลิปไว้ ผมได้ลงคลิปไปนะครับทางแผนของทางสินมั่นคงนะ เขาจะเสนอเราจ่ายเป็นยังไงคำตอบนะฮะ เจ้าหนี้ทุกคนนะ ผมบอกว่าคงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราต้องการเป็นเงินสดแน่ๆนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เราเนี่ย จะไปรักษาสิทธิ์ตัวเองหรือเปล่า ในการลงมติแผนเขานะครับ เราทำประกันคาดหวังในเรื่องของเวลาเราเกิดเหตุอะไรปุ๊บ เราต้องการเงินสดนะครับ พร้อมใช้อะพูดง่ายๆครับ พร้อมใช้นะฮะ ก็มันเป็น pattern ของประกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะทำประกันรถยนต์ ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรง ประกันค่ารักษาพยาบาล ประกันเงินออมทุนเสียชีวิตทุกอย่างนะครับ คำตอบสุดท้ายก็คือเงินสดคือเงินเรานี่เลยครับ จะจ่ายในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือจะจ่ายเป็นรูปแบบ physical เป็นแบงก์เป็นเหรียญเป็นอะไรก็ได้นะครับ ก็คือขอให้เป็นเงินนะครับ ทุกคนทำประกันเพื่อเงินนะครับ ประกันสุขภาพหลายคนมองว่าเออเราชำระเบี้ยไปเจ็บป่วยเนี่ย เข้ารักษาโรงพยาบาล ค่าใช้จ่ายเราไม่อยากที่จะ แบกรับภาระตรงนี้เองนะครับ แน่นอนครับ สิ่งที่เราได้จากการทำประกันสุขภาพ หรือประกันชีวิตก็ตามนะครับ คือสิทธิ เงินสด ที่เรามีสิทธิจะ ใช้ได้ เราซื้อประกันสุขภาพหลายคนไม่ได้ป่วยนะครับ มองว่าถ้าเราไม่ได้ป่วย คงไม่คุ้มเราจ่ายเบี้ยฟรี อันนี้ซื้อสิทธิประโยชน์ เงินสดในที่นี้จะต้องไปใช้ในเงื่อนไขวันที่เราป่วย เราเอาไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการรักษานะครับ เราไม่ต้องฟักเงินสด เราทำงานทุกคนทำงานนะครับ หาเงินเงินเดือนนะครับ ค้าขายธุรกิจส่วนตัว อะไรก็ตามนะครับ สิ่งที่ต้องการสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือเงินสดคือผลลัพธ์ ซื้อประกันก็เช่นกัน สิ่งที่เราคาดหวังก็คือเงินสด วันที่เราเจ็บป่วยไม่ต้องควักกระเป๋าเอง เอาเงินที่เงินสดที่เราหาได้อย่างอื่นอ่ะ หาได้ด้วยตัวเองเนี่ย เอาไปใช้สร้างความสุข หาอะไรให้กับตัวเองนะครับ ให้กับครอบครัว ซื้ออะไรที่อยากได้นะครับ ให้มันตอบโจทย์ชีวิตนะครับ แต่เวลาป่วยนะครับ ให้ใช้มูลค่านะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเงินสดจ่ายแทนเรา โดยให้คนอื่นเป็นคนจ่ายให้นะครับ ประกันสุขภาพนะครับ ทักทายเข้ามาคุยกันครับ ขอบคุณครับ